วันนี้นะครับ เจ้าไก่เดือยทองนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับจะซัดสิงห์ผงาดคาบ้านเลยนะครับแอสตันวิลล่า เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับผมแม่ผมอาร์มนักเตะนะครับคนดีคนเดิมนะครับเพิ่มเติมวันนี้มาพบกับ พาทุกท่านมาพบกับพรีวิวฟุตบอลในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ วันนี้3 ทุ่มบ้านเรานะครับอยู่กันที่สนาม ทางด้านของวิลล่าพาร์คนะครับสนาม เหย้าของทางด้านแอสตันวิลล่าครับ ในตารางคะแนนนี่อันดับแบบเรียลไทม์ตอนนี้นี่ทางด้านของเจ้าไก่เดือยทองภาษีดีกว่านะครับอยู่อันดับที่6นะครับ35นัดมี57คะแนนครับส่วนทางด้านเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านี่อยู่อันดับที่8ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ35นัดมี54คะแนนครับโอ้โห เอาครับเดี๋ยวมาดูกันไปครับตรงนี้มาดูทางฝั่งของเจ้าบ้านกันก่อนครับผลงาน5นัดหลังสุดนี่ เขาเรียกว่า ชนะมานี่2นัดแพ้มา2นัดเสมอมา1นัดนะครับล่าสุดไปแพ้ทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์มานะครับใน0-1นะครับ การไปเยือนในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับผม แล้วสภาพความพร้อมของทีมครับตรงนี้ในเกมนี้ทางด้านของเจสติลนะครับผมก็จะ ไม่ได้ลงในนัดนี้ด้วยนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับผมส่วนทางด้านของเมดิแคสก็ต้องเช็คสภาพความพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะได้ลงหรือเปล่าครับ มาดูครับทางฝั่งเจ้าบ้าน11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามวันนี้จัดทัพมาน่าจะมาในแผน 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูก็ อเมริโนมาร์ติเนสครับผม4ประสานในแดนรับมีทางด้านของอัสวียังนะครับผมอัสซีคอนซาเทเรนมิงอเล็กโมเรโนนะครับแล้วก็ทางด้านของใน4ประสานในแดนกลางวันนี้ก็จะใช้งานของทางด้านของ ตาโอเร่นะครับจอห์นแม็กกินนะครับ ดักลาสลุยนะครับผมแล้วก็จาคอบรัมซี่นะครับ หน้า2ประสานในแดนหน้าวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของโอริวัสกินนะครับแล้วก็ทางด้านของเอมิเลโนบุนเดียนะครับ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับตรงนี้ ทางฝั่งทีมเยือน เจ้าไก่เดือยทองนะครับผลงาน5นัดหลังสุดนี่ ก็ชนะมา1แพ้มา3เสมอมา1ครับโอ้โห ผลงานก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับล่าสุดก็ไปชนะทางด้านของคริสตัลพาเลซมา1-0นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกในบ้านของตัวเองนะครับ สภาพความพร้อมของทีมตรงนี้นี่ ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นี่ก็ ทางด้านฮูโกโยริสนี่ก็บาดเจ็บยันปิดเทอมนี้เลยนะครับยันฤดูกาลนี้นะครับก็จะใช้งานทางด้านของเฟเซอร์ฟอสเตอร์มาแทนก่อนนะครับแล้วก็มีตัวเจ็บทางด้านของโรดิโกเบนทันกูนะครับแล้วก็ระยานเซสยองด้วยนะครับ มาดูครับ11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามวันนี้ของทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับวันนี้เจ้าไก่เดือยทองจัดทัพมาในแผน 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านของเฟเซอร์ฟอสเตอร์นะครับที่ได้โอกาสลงแทนทางด้านของฮิวโกโยริสที่เจ็บอยู่นะฮะสามประสานในแดนรับวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านของ เคเมนรองเร่นะครับผมคริสเตียนโรเมโร แล้วก็ทางด้านของเอเมอร์ซอนนะครับ วันนี้ จัดกลางมาถึง4ตัวนะครับกลางรับวันนี้ก็ทางด้านของเบนเดวิสนะครับ แล้วก็ เบียร์ฮอยเบียร์นะครับโอลิเวอร์สกิปนะครับผมเปโดโปโรนะครับ ส่วนกลางรุกวันนี้ก็จะใช้งานของซองเฮอร์มินนะครับผมแล้วก็ยานคูลูซิฟกี้นะครับหน้าเป้าก็คนดีคนเดิมครับแฮร์รี่เคนนะครับแหม ก็ผมว่าสกอร์ในค่ำคืนวันนี้นี่ผมว่าท็อตแนมฮอสเปอร์น่าจะไปเบียดเอาชนะทางด้านของแอสตันวิลล่าไปได้2-1นะฮะน่าจะซัดคาบ้านได้เลยนะฮะส่วนยังไงฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับนักเตะ .com นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับส่วนผมอาร์มนักเตะวันหน้าจะมาพรีวิวคู่ไหนฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับสวัสดีครับ